เฮ้ยการคาบต่อไปพวกเราว่างใช่ไหมวะ
ใช่
เฮ้ยพวกนายไปเก็บขยะกันไหมรู้สึกขยะช่วงนี้เยอะแปลก
จริงใครไม่รู้ทิ้งขยะไว้ไม่รักษาความสะอาดช่วยกันเลยจริงไหม
ใช่ใช่เอ้ยขยะนี้เยอะแปลกๆป่ะ
จริงเดี๋ยวนี้ขยะเริ่มเยอะขึ้นจริงๆด้วย
เออแล้วว่าไปดีกว่าสมมติครูเห็นเราได้เก็บเลยเนาะ
เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเลยเนาะไป
เฮ้ยเพื่อนดูดิตรงนั้นขยะเยอะเลยเราไปเก็บกันเถอะ
ป้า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 
เฮ้ยเพื่อนดูนั่นสิเก็บขยะทำไมไม่เห็นจะมีค่าเลยเนาะ
จริงดูอย่างพวกเรานี่สิกินตรงไหนก็ทิ้งตรงนั้นเลยเก็บไปก็ลืมมือเปล่าๆอ่ะเนาะ
เฮ้ยเพื่อนนายจะไปไหนมาเก็บขยะกับเราก่อน
เราไม่เก็บแล้วกลุ่มพวกนายไม่เท่อะกลุ่มพวกเขาเท่กว่าตั้งเยอะ เฮ้ยเพื่อนเราขอเข้ากลุ่มด้วยได้ไหมเพื่อน
เอ้ยได้ดิเพื่อน เออขยะพวกนั้นอ่ะไม่เก็บหรอกเนาะมากินของพวกเราดีกว่ามา
มาเร็ว
เออเนี่ย
เนี่ยดูอย่างพวกเราสิกินตรงไหนก็ทิ้งตรงนั้นเลยไม่ต้องไปเก็บขยะแบบพวกนั้นหรอกนะ
โอเค
ทำไมเหมือนกันเนาะจะเขียนอะไรก็ไม่รู้เลยอาจารย์ก็ออกอะไรก็ไม่รู้นะสอบกันเลยเนาะ
เฮ้ยพวกนายไม่ควรทิ้งขยะไม่เป็นที่นะเพราะมันกระทบรายได้ทางด้านสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคม
เอาแล้ววิธีลดผลกระทบล่ะเพื่อน
วิธีการแยกขยะและการแยกขยะรีไซเคิลถ้าขยะมีอยู่สี่สีคือ 1. สีแดงขยะอันตราย 2. สีน้ำเงินขยะทั่วไป 3. สีเขียวขยะเปียก และสุดท้ายสีเหลืองขยะรีไซเคิล
ขยะอันตรายทิ้งพวกขยะเช่นแบตเตอรี่สารเคมีและสารไวไฟเป็นต้น
ขยะทั่วไปในพวกขยะของใช้ในชีวิตประจำวัน
ขยะเปียกทิ้งพวกเศษอาหารเช่นใบไม้เป็นต้นและสุดท้ายขยะรีไซเคิลทิ้งพวกพลาสติกและกระดาษเป็นต้น
อ๋อพวกเราเข้าใจแล้ว
ต่อจากนี้เราจะไม่ทิ้งแกไปเป็นที่อีกแล้วเพื่อน
เรามา
คัดแยกขยะเพื่อโลกกันเถอะเฮ้